หลายต่อหลายคนที่กำลังติดตามพี่ต้นอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมครับ
ครับ
แน่นอนว่ามีหลายคอนเสิร์ตเหลือเกินที่เราได้เห็นพี่ต้นไปเยอะแยะมากมาย ล่าสุดนี้กำลังจะอะไรนะ
The อ่า The Winner Project
เออเออเออ
ทำให้เกี่ยวกับ The Winner เขา
ไปแล้วโดน
ฮะ The Winner เขาเป็น The Winner เราก็ไม่ใช่เราเป็น guest นี่เราเป็นเป็น
อืมอืม
guest เขาเราเป็นว่าเนียนๆขึ้นไปเนียนๆอีกแล้ว
ครับ เออ
เนียนทุกคอนเสิร์ตเลย แล้วก็จะมีมินิคอนเดี่ยวของตัวเองนะฮะ
ครับ
ปลายเดือนนี้ปลายเดือนนี้
ปลายเดือนนี้วันไหนยังไงที่ไหนบอกหน่อย
อยากรู้ต้องติดตามดู
จะ
เราต้องเป็นเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
จริงหรือเปล่า
ใช่
นี่พี่ต้นแฟนคลับของพี่ต้นเนี่ยปกติแล้วก็จะไปรวมตัวกันอยู่เว็บไซต์ไหนอะไรยังไงครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
อืม
ต้น เอ เอฟ ดอท คอม
ต้น เอ เอฟ ดอท คอม
ต้น
T O
เลยใช่ไหม
เอเอฟเลย
L A F dot com
ง่ายๆ
T O L A F
ใครไม่เจอก็เข้าไปใน Google ก่อน <laughs> Google ก่อนแล้วก็เข้าไปใน
<laughs> ตอนเอ เอฟ
True Music อ่า True Music แล้ว
อ่า
แล้วก็ตามด้วย
ก็จะมีอันนั้นจะมีเพลงผมนะก็จะได้ชื่อต้นก็ลอง
อ่า
search ชื่อต้นด้วยต้น
อ่าอ่า
ตอน
เอ เอฟอ่
อ่
เอ เอฟ
าก็จะมาง่ายๆง่ายๆ
า
อันนี้คือเป็นพื้นฐานเลยทั่วไป
อยู่กับ iPad เยอะนะเนี่ย
ไปไป แล้วก็จะมีอ่าคอนเสิร์ตนี้ด้วย
นี่นี่
ลูกกรุงของอ่าอันนี้ก็เป็น
เออ
guest เหมือนกันนะ
ครับ
คอนเสิร์ตอะไรนะ
ลูกกรุงครับ
ลูกกรุง
ลุงลุงฤดีครับ คุณลุง
อ๋อ
ที่คอนเสิร์ตใหญ่อีกคอนเสิร์ตหนึ่งครับ
ฤดี อ่าคอนเสิร์ตใหญ่ที่เล่นที่ศูนย์วัฒนธรรมเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คุณลุงฤดีมีพี่นัทกับต้นไปเป็น guest เป็นแค่ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ไปร้อง
ร้องเพลงอะไร
คือร้องเพลงอะไรไม่บอกไม่บอกอยู่แล้ว
ต้องไปดูเอา
เพราะว่าในงานคือจริงๆจะมีหลายๆคนมากๆอ่าศิลปินแห่งชาติเลย
เยอะเลย
อาสุเทพ
ครับผม
อะไรเงี้ยอาต้อยก็ไปนะครับ
ครับ
หลายๆคนเลยอ่าวินัยพันธุรัตน์อะไรเงี้ยครับ
เต็มไปหมดเลย
เยอะแยะมาก
แล้วเราก็ได้เป็นเกสในการร้องครั้งนี้ด้วย
ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่แล้วกันอ่าที่ว่าเรามา
โอ้โห
รักษาประเพณีของเรานะ เพลงลูกกรุงของเราที่มีความ
ครับ
คลาสสิกนะฮะ เป็นเพลงอมตะที่แบบว่าฟังได้กี่สิบปีเขาก็ยังฟังอยู่
ครับ พี่ต้นงานเยอะจังเลยอ่ะ
เยอะเหรอ
เออ
เยอะ
เยอะยังผอมขนาดนี้
ดูแลสุขภาพด้วยนะ
ครับผม
เออพี่ต้นต้องออกกำลังกายเยอะๆนะ
ได้ครับ เดี๋ยวเจอกันอีกที เดี๋ยวมา มารายการนี้ครั้งหน้านี้จะไม่เป็นอย่างนี้นะ
เฮ้ยพี่ต้นฟิตกับสู้ผมไม่ได้นะ
คือ คือเราจะบึกแล้วนะ
เฮ้ยเร็วๆนาย
เขาก็ฟิตในแบบของเขา you
อืม
อ๋อ
know
เหรอฟิตไม่กินเนี่ยเหรอ
ครับผม
เออ <laughs> ในแบบของเขาไงอะ
หนึ่งสายมาแล้ว
ฟิตอ่าหนึ่งสายมาแล้วครับ
หนึ่งสายมาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไร
ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อฟองค่ะ
น้องปอ
ฟองใช่ฟอง
น้องฟอง
น้องน้องฟองเหรอ
ฟอง
ใช่
ฟอง
คะ
ชื่อฟองใช่ไหม
คะ
ชื่อน้องฟองหรือเปล่า
เออฟองนั่นแหละ
ค่ะ
โอเค อายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดค่ะ
จะถามทำไม
สิบเอ็ดปีเองโทรมาจากจังหวัดไหนจ๊ะน้องฟอง
อ๋อ
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพเลยอ่ะพี่ต้นนั่งตรงนี้แล้วอยากพูดอะไรกับพี่ต้นไหม
ตีทำไม โดนด่าทุกวันเลยมัน
ฟอง
เขาอยากหัวเราะกับผม เขาอยากส่งเสียง
น้องเขินคุณหมดเลยอ่ะทำไมน้อง
เขาอยากส่งเสียงลมหายใจให้ผมได้ยิน มันเป็นการสื่อความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ จริงๆ คิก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 หรือว่าอะไรก็ได้
ฟองจริงๆแล้วหน้าเราก็ไม่เห็นนะไม่ต้องเขินหรอกทำอะไรก็ได้เนอะ
เอออ่ะแต่ไม่เป็นไรน้องฟองครับทำไมน้องฟองถึงเชียร์พี่ต้นล่ะครับ
ก็
ก็
เชียร์พี่ต้นค่ะ
เออทำไมล่ะทำไมล่ะ
อ่า
ก็
ก็เพราะว่าเขาเชียร์พี่ต้นไงเขาบอกเอาไหมครับอ๋อมีเหตุผลเหรอ
ไม่มันมีเหตุผลอื่น ทำไมถึงเชียร์พี่ต้นครับ
รักพี่ต้นค่ะ
โอ๊
อ๋อ
ย
ขอบคุณครับ
นี่ขนาดนี้ขนาดเขินๆนะเนี่ย
ดีนะครับที่เชียร์พี่ต้นเพราะไม่อยากเชียร์พี่เจริญ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่แหมพี่ต้นเอาใหญ่อะชง
นะฮะ
เออ
อ่
นะ
ดีแล้วเราก็เชียร์ถูกด้วยนะเรามา
า ขอบคุณครับ
พี่ต้นชอบเลขไหน
เปิดป้ายกันดีกว่า
ผมชอบเลขเก้าครับ
คุณชอบเลขเก้าอ่ะน้องฟองครับต้องเลือกแล้วน้องฟองเลือกหมายเลขไหนดีครับ ฟอง
หกค่ะ
ฟังแบบ
หมายเลขหกนะครับหนึ่งสองสามหมายเลขหกครับเป็น
หก เย้
กระปุกออมสิ
โอ้โหย
นรับไปเลยอันนี้น่ารักมาก
น่ารักมากกระปุกออมสินรูปขวดนะคะ
อ่า
ดูไกลๆนึกว่าเป็นอ่าเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง
อ่ะ
ไม่ใช่กระปุก
<laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้มีกบอยู่ข้างบนด้วยน่ารัก
ออมสิน เอ
โอ้ยน่ารักมาก
อ
กุ๊กกิ๊ก
เฮ้ยน่ารักจริงน่ารักจริง
น่ารักจริงๆนะครับเอา
อ่า
เออ
มอบให้มอบให้เอาขอบคุณน้องฟองครับบ๊ายบายพี่ต้นมอบให้แล้วนะครับของรางวัลนะฮะ
Cheers
เกมต่อมาของเราเรามาเล่นเกมกันต่อเถอะ
เย่ โอ้โห
เอส เอ็ม เอส เข้ามาเลยนะคะว่าทายว่า วี เจ จะชนะหรือว่าพี่ต้นจะชนะค่ะ
ยังมีอีกเหรอเนี่ย
นี่คือ
ยังมี
นี่คืออลิสเล่นใช่ไหม
พี่เจริญเล่น
พี่เจริญเล่นอีกแล้วครับ
เออ
เล่นกับพี่ต้น
วันนี้ ต้องให้พี่เจริญเล่นกับ
เกมนี้
พี่ต้น
ผมนะครับ
นะคะ
เลือก
พิมพ์ S นะคะตามด้วย วี เจ ถ้าคิดว่า วี เจ จะชนะค่ะแล้วก็พิมพ์ S ตามด้วยคำว่าต้นถ้าคิดว่าพี่ต้นจะชนะนะคะแล้วส่งมาที่
อืม
แปดเจ็ดแปดเจ็ด เกมนี้มีชื่อว่าเลี้ยงทามากอตค่ะและนี่คือทามากอตของเรานะคะสอง
ครับ
พี่ต้นเลือก
ตัว
โอ้โหดูธรรมก๊อตน่าเลี้ยงมากเลยนะแต่ละตัว โอ้โห โอ้โหดูเสียงมันดิมันอ่าไม่อยากสงสารมันเอาตัวนี้ละกัน
อ่ะเอาวัวมาเอาวัวมาอ่า
เอออาอาวัววัวเออ เฮ้ยพี่เจริญวัวดูง่ายอ่ะ
เลี้ยงไก่น่าจะง่ายกว่า
เป็ด
เออเลี้ยงเป็ดอันนี้เป็ดเหรอ
ดูปากดิไก่ที่เป็นปากอย่างนี้
อ๋อ ไก่ย่างไงไก่ย่าง
พี่เจริญทำหน้าดีใจทำไม
ทำไมฮะ
อุ้ยไอตัวนี้ดิ้นได้
จริงเหรอ พี่เจริญลองแล้วเหรอพี่เจริญเคยเล่นแล้วเหรอ
ว่าอะไรไอเนี่ยมันดิ้นได้น่ากลัวจะตายไอเนี่ยดิ้นไม่ได้
ดูน่าสงสารนะชีวิตมันนะ อ้าว
มา
หัวเราะเยาะเหรอ
เดี๋ยวอธิบายเกมอธิบายกติกาก่อน
อย่ามาหัวเราะเยาะกัน <laughs>
เดี๋ยวอธิบายกติกาก่อนพี่เจริญ
ครับผม
ว่า
กติกาก็คือ <laughs> นี่สังขารก็ไม่ค่อย
ว่า
สังขารกันไม่ค่อยดี
กติกาว่า
กติกาว่าอันนี้คือธรรมกรของเราวิธีการเลี้ยงก็คือเอาวางไว้บนฝ่ามือเอ้ย
เลี้ยงเหมือนเดิมเออแล้วก็เลี้ยงใครใครเอ็นเอียงก่อนใครตกก่อนเสียการ
นิ้วแค่นิ้วเดียวเท่านั้นแล้วก็เลี้ยง อ่ะ
มี
ทรงตัวก่อน
สามารถรบกวนสมาธิกันได้ไหม
แพ้ ไม่ได้
อ้าวทำไม
เชื่อดิว่าคุณจะไม่มีการรบกวนสมาธิคุณต้องจดจ่อไว้ที่อีห่านของคุณ
เป็ด
พร้อมไหมขอเพจขอโทษ
อันนี้ก็ไก่อันนี้ก็ห่าน
เอา
<laughs> มันคือเป็ด
คุณต้นพร้อมไหม
พร้อมดีครับ นี่โชว์เลย
โอ้คุณต้นแรงอ่ะ
นิ้วเดียวด้วย
เอาคุณต้นพร้อมโอเคเราเริ่มพร้อมกันเลยอ่ะพร้อม
อ่ะได้ได้ได้
จับไว้
หนึ่ง
คุณต้นมาตรงกลางครับเชิญเดี๋ยวคุณต้นจะโกง
หนึ่ง
พี่ต้นนี่เอ้ยคุณปิดเดี๋ยว
สอง
ใช้นิ้วเดียวยกหรือว่าทั้งมือ
เดี๋ยวนิ้วเดียวนิ้วเดียวพี่ต้นเออ
หนึ
จะนิ้ว่ชี้หรือว่านิ้วกลาง
ง
นิ้วชี้
หนึ่ง
นิ้วกลางครับผม
นิ้วกลางไม่ได้บ้าละ
หนึ่ง
ฮะนิ้วนิ้วกลางหรือนิ้วชี้
นิ้วชี้
นิ้วกลางได้แต่ว่าห้ามยกสูง
นิ้วชี้นิ้วชี้ ได้ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวชี้
โอเคโอเค
หนึ่ง
อ่ะหัวเราะหน่อย
อ่ะได้ได้ได้
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สองสาม
ตึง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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พี่เจริญพี่เจริญเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ยพี่เจริญ
อันนี้อันนี้หลบอันนี้หลบอันนี้หลบหน่อยอันนี้หลบหน่อยอันนี้หลบหน่อย
เฮ้ยมันโลเลอย่างนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เย้ สวัสดี
เฮ้ยมันยากอ่ะ
เฮ้ย เอาจริงๆอะไรรู้ป่ะดูดูหน้าพี่เจริญ
ฮะ ทำไมอ่ะ
เอาจริงๆอะไรวะ
อันนี้คือลองก่อนใช่ป่ะลองก่อนใช่ป่ะ
หลอกบ้าเลยนะเอาแล้ว
ลองก่อนนี่ไม่ลองเหรอ
มีมีคนมาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะต้นเป็ดอะง่ายกว่าพี่ต้นก็เลยทำแอปเนียนเลือกเป็ด
เห็นไหม
ไม่ใช่เราไม่เกี่ยวเราอยากเราอยากเลี้ยงเป็ดเราสงสารมัน
เอ อ
อ๋อ
อืม
โอเคผมชนะแล้วแต่ผมให้คุณแก้ตัว
อาถือ
ไม่แก้
เอ้ยแก้แต่
อ๋อเหรอ
ไม่แก
ผมชนะแล้วคุณต้องแก้
ได้แก้ตัวทำไมอ่ะ
พอไหม
พร้อม
อยากเขาอยากเล่นอีกไงให้เขาหน่อย
ไม่ใช่
อ่ะ
พอไหม
มันยากเพราะมัน
หนึ่ง ผมบอกแล้วมันดิ้นได้หนึ่งสองสามเริ่ม
เดี๋ยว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 ยังไม่พร้อมไม่พร้อม
หนึ่งสองสามเริ่ม
มันยากตรงที่มันสายอ่ะไอตัวเนี้ย อ่ะคราวนี้เอาจริงนะบอกให้
อู
เนี่ยมัน้เอาเอา
<laughs>
เอาพี่เจริญ
ล้มที่ไหนหรอบ้าล้มที่ไหน
ลงลงใช่ไหมลงใช่ไหม
อะไรพี่รถพี่รถโกหกเหรอ
ล้มที่ไหนเออดูดิ
เออพี่เจริญยังไม่ทันหล่น
นี่ใส่
ถือว่าแพ้ถือว่าแพ้
เลย
แผลบ้าเลยนะเอาพี่ต้นมานั่ง
มา
แม่
สรุปว่าพี่เจริญชนะไปค่ะ
เฮ้ย หัวเราะย่อเหรอ
อ่ะเอาใหม่ปะ
เสียงมันดิสอนสงสารมัน
<laughs> น่า
พี่
มากอืม
สงสาร
ต้น
ครับ